สบายดีมาทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกแล้วกับซองสะใภ้ฝรั่งเศส <laughs> กำลังสิไปเวียกมื้อนี้ ยูนิฟอร์มไปเวียก ก็คือว่าหนาวหนาวหวานทุกคนหนาวมื้อนี้มีแดดอากาศแจ่มใสสองมื้อก่อนแล้วสองมื้อก่อนแล้วฝนตกเป็นนานแต่ว่ามื้อนี้มีแดด แต่ว่าสิพาผัวไปส่งบ่แม่นไปส่งดอก เราอันสิพาลูกสาวไปลิ้นลิ้นลิ้นอันลิ้นสวนเด็กลิ้นลิ้นสวนเด็กลิ้นแล้วก็เลยโอเคสิติดรถเราไปเพราะมันทางเดียวกัน
Nuit.
เลิก
Ah non.
เขาสิบเอ็ดโมงครึ่งเลิกสองโมงครึ่งได้อาหารไปกินเพราะมีเวลาพักสามชั่วโมงครึ่งสามชั่วโมงครึ่งวันเนาะเออกลับไปหกโมง <laughs> กลับบ้านเพราะว่าอากาศดี ถ้าว่าอากาศบ่ดีสติก็นั่งลิ้นอยู่หานพุ่นว่า แต่ว่ามื้อนี้อ้ออากาศปลอดโปร่งแจ่มใส <laughs> หน้าขาวเด้เออ มีแดดเลยนะคะเขาจะว่าสิเขาจะเฮ็ดวิดีโอแล้วเอาแสงธรรมชาติสวย มันจะงามเขาจะว่าก็แม่นอีหลีเว้ยว่าย่องตัวเองก็เป็น <laughs> โอ๊ยอุกใจ อ่า planning ใหม่ล่ะตาตารางเฮ็ดเวียกใหม่แล้วเขาจะใส่ให้สาวติ๊กอ่าเลิกสิบเอ็ดโมงอีตายสิมีปัญหา ถ้าสาวติ๊กสิออกจากเวียกจากแมคโดนัลด์ก็เพราะปัญหานี้แหละ มันสิบเอ็ดโมงมันพิลึกกายนะมันมัน มันบ่บ่ไหวว่าซั่นซะมันเลิกดึก เวียกบ่ได้มีปัญหาแต่มีปัญหากับเวลาอืมเพราะว่าเรามีครอบครัวเรามีลูกลูกน้อย เออเรายังมีเวลากับครอบครัวเราได้เนาะสิบเอ็ดโมงก็บุ้มขนาดเลิกเก้าโมงสิบโมงก็ยังว่าเมื่อยสิตายสิบเอ็ดโมงก็บ่มีเวลาเบิ่งลูกเลยตื่นไปโอ้ยแต่พกเบิ่งถ้าเขาจะบ่เปลี่ยนก็สิซอกเวียกใหม่อืมอย่าเนาะซอกเวียกใหม่ก็ดีแหละเป็นประสบการณ์เก็บเกี่ยวประสบการณ์ <laughs> เพราะว่าอาทิตย์หน้าสติก็สิไปเซ็งแล้วก็สิอันเรียบร้อยแล้วก็สิเรียนภาษาฝรั่งเศสก็โอเคแล้วสินะไปเซ็งถือบ่โอเคถ้าบ่ผ่านก็ได้เรียนอีกเออแล้วก็แบบบ่ได้มีหยังแล้วมีซอกให้เวียกก็บ่มีปัญหาละบ่ต้องย้านโอเคมื้อนั้นไปพูนไปพูนไปพูนไปพีบ่หั่นแหละเอ้ยกินไว้กินไว้ต้องพาลูกไปหาหมอ ทุกคนเลิกเวียกแล้ว <laughs> มื้อนี้เลิกกะโมงหนาวแท้หนาวว่าก็คือว่ามื้อนี้ตอนอันเข้าเวียกสิบเอ็ดโมงครึ่งเลิกสองโมงมันบ่แต่ว่าบ่ได้กลับบ้านกลับบ้านอยู่แต่ว่าแบบเออ กลับแล้วก็ไปสิกลับแล้วก็พาลูกไปหาในหมอแล้วก็แบบ บ่ได้เกี่ยมเครื่องไป เบิ่งแล้วใส่เสื้อผ้าบ่พอหนาวสิตาย เบิ่ง บ่เห็นหยังดอกเนาะมันมืดอย่างมันดำนี่เห็นแต่แขว เบิ่ง ใส่เสื้อผ้าพอตอนนี้เบิ่งว่า หูดังแล้วแดงเหมือนในมือก็มือก็คืออยู่ มือแข็งเหมือนนี่นึ่งบ่ได้ อ่ะฮอดบ้านแล้วเด้นี่ <sighs> มื้อนี้เอา เซ บี โอ มากิน <laughs> กิน เซ บี โอ ทุกมื้อทุกมื้อเออ ผู้ใดเข้าไปแมคโดนัลด์ก็ลองสั่งมาเด้อ เซ บี โอ น่าจะมีเนาะอยู่ไทยก็น่าจะมีเนาะ แมคโดนัลด์อยู่ลาวยังบ่มีร้านแมคโดแมคโดเถิงอยู่ไทย เซ บี โอ แล้วมักที่สุดสติ๊กแซ่บ มีเบคอนมีอันมักอะหยัง texture มันแซ่บว่าซั่นซะ เบคอนกับหัวหอมนั่นแหละ <sighs> หนาวสิตายหนาวแท้หนาวว่านี่แหละ หนาวนะเห็นรถคันใดอันขี่กายมาแล้วรถเขาเดินจ้าแล้วเบิ่งตาเลือกใส่มาไปป้องกันตัวเองย่าน เพราะว่าบ่มีไผฮู้เนาะว่ามันสิเกิดหยังขึ้นสิ นั่นแหละปกติอะมื้อนี้มีในแผน ในแผนว่าสิเอารถถีบ ว่ากลับบ้านตอนสองโมงแล้วแบบอันกลับไปเวียกอีกหกโมงสิเอารถถีบมาสบาย แต่ว่าลืมคิดว่าโอเคพาลูกไปหาอันผู้เชี่ยวชาญ พาลูกไปหาผู้เชี่ยวชาญกัน เขาจะโทรมันยกเลิกสามสิบนาทีก่อน เลยพากันขี่รถไปลิ้นอ่ะ เป็นเดินใน บี เอ บี ไปเดินห้างลิ้นว่าซั่นจ้ะ แล้วก็เดินลิ้นหน่อยหนึ่ง รถติดกลับบ้านสองสองชั่วโมงอยู่ในรถเมารถ เกือบตายเกือบหักแต่บ่หา ฮอดบ้านแล้วเดี๋ยวนี้ <laughs> และบรรยากาศก็สิเป็นประมาณ บ่เห็นหยังเนาะ เพราะว่า สติ๊กหน้าดำ โอ้ย นั่นแหละก็ชวนแล้วอยากไหว้พวก มื้ออื่นมื้ออื่นเลิกสิบโมงมื้ออื่น อาทิตย์หน้าเลิกสิบเอ็ดโมง เบิ่งสิได้เวียกใหม่บ่ ถ้าได้เวียกใหม่ก็สิไปเลย ถ้าบ่ได้ก็บ่ไปไสดอก มีเวียกเฮ็ดก็ดีละไปซอกเวียกใหม่ ไปซอกอยากเฮ็ดอยู่ตามห้างห้างอื่นเลยแต่ปัญหาคือมันไกลรถต้องเอาพวกไปส่งแต่บ่เป็นหยัง ทางผ่านเราดอกเออแล้วเราก็ไปกินกาแฟทุกมื้อไปฮอดบ้านแล้วทุกคน ฮอดบ้านสติแล้วนี่ หนาว เบิ่งมือตัวนี้หนึ่งบ่ได้เจ็บ เจ็บเลยเจ็บว่ะ ฮอดบ้านแล้ว <laughs> เบิ่งแล้วทุกคนมือ มือสีแดงอ่ะ แค่ว่ามือดำขนาดมือสีดำได้นี่ สิ่งแรกที่เฮ็ดก็คือมาเปิดใช้อีเตอร์ มัน มันมันมันโอเวอร์ไกเออหนาววิลึกวิโลเจ็บเจ็บ อืม โอ้ย บ่รู้สึกหยังรู้สึกเจ็บอย่างเดียว อืม หนาว อืมอืม อีเตอร์ อันนี้นะกินไฟบักหลายๆเด้อ <laughs> ค่าไฟมาสองร้อยสองร้อย ร้อยแปดสิบร้อยแปดสิบเลยเกือบสองร้อย ก็แนวใดมันหนาวในเฮ็ดขี้เหนียวแล้วก็บ่ได้ สุขภาพสำคัญ เอ้ยเบิ่ง เจ็บ เฮ็ดให้พอดีอุ่นแล้วสิไปกินข้าว <sighs> จั่งซี้ในแต่ละมื้อ หลังจากเลิกเวียกมาแล้วก็มาเฮ็ดให้ body อุ่นและร่างกายอุ่นเพราะมันหนาว มานั่งพักผ่อน นั่งใส่ฮีตเตอร์ เออ <sighs> ลูกหาก็นอนว่าซั่นเควินบอก อยู่หั้นก็ทางนอกก็เปิดไฟ
Non,
ปิดไว้ซะ
non, mais Samsi, début, c'était une bouteille et appartement.
ปิดดีกว่า for nothing ข้อยคิด
Quoi, t'as pis dans la taille de cool.
น่าสิตาย อยู่ไสเจ้ามีสุพรีข้อย
مش حتى هنا طبعا.
อยู่ไส my surprise เควินว่ามีเซอร์ไพรส์ให้สติกเสกลัว
Inside freezer.
อยู่ในตู้เย็นตีนไก่ ถ้าเป็นตีนไก่สิดีใจที่สุดเด้ คิดฮอด มีเซอร์ไพรส์หยังอยู่ในในตู้เย็นว่าซั่นเพิ่นว่ามีมีเซอร์ไพรส์อยู่ในตู้เย็นแม่นหยังเนาะ เป็นตาดีใจว่าเซอร์ไพรส์อยู่ในตู้เย็น แบบนี้ล่ะเซอร์ไพรส์สติ เว้าเรื่องเซอร์ไพรส์แล้ว ตลกตอนอัน ตอนปีทำอิฐแล้วเราเซอร์ไพรส์เราซื้อครกเออ วันวาเลนไทน์วันซื้อครกซื้อฮวดนึ่งข้าวก็สุดยอดเพราะว่าช่วงนั้นมันบ่มีนะคิดฮอดอะ คิดฮอดข้าวเหนียวอยากกินข้าวเหนียวแต่บ่มีอันเฮ็ดสินะไปไปหานเขาขายมันก็มันก็ขาดสิเราก็ออเดอร์เราสั่งออนไลน์ สั่งหานะเขาสั่งมาหา เซอร์ไพรส์ยังจับว่าแม่นหยังเนาะเปิดมาเป็นครกเทื่อที่สองเป็นฮวดกับหม้อนึ่ง เอ แต่มีความสุขเด้อล่ะ บ่ต้องสะพายเพชรสะพายทองคือคนอื่น สะพายสิ่งอยู่ครอบครัวสติ๊กมีแต่แบบนี้แหละเป็นเซอร์ไพรส์แต่ต้องซื้ออย่างที่มันใส่ได้อะสินะเออ อืมบ่ได้เป็นครอบครัวที่หรูหรา เจ็บมือเลยทุกคนเจ็บที่สุดเลยตอนนี้เจ็บเจ็บ ปวดหมดเลยเนี่ย ตอนสายสติ๊กโทรหาพ่อแล้วโทรบอกว่าก็คือว่ามีอันพี่น้องของเควินเราสิไปเที่ยวลาวซั่นไปสองผัวเมียสิไปเที่ยวลาว มาเพิ่นสิไปทักทายสบายดีสติ๊กเฮ็ดหยังสติ๊กเจ็บมือคันอันบ่แม่นคันมือ อันอิหยังว่าปวดมือ น้อยในท้องแอมบ่เป็นแล้วมือบ่อ่อน <laughs> สิไปกินข้าวก่อนไว้ไปเบิ่งสะพายเควินแม่นนะ